สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปี๋พามาพ้อต้นโกสนเนาะค่ะ โกสนแผ่นดินทองเฮานี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพีย ต้นใหญ่ขึ้นหลายกว่าเก่าเด้ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ ใกล้สิได้พอปีแล้วค่ะ ต้นใหญ่ต้นโตต้นเขอ แล้วก็เห็นเป็นดอกขึ้นพร้อม พ่อแม่พี่น้อง นี่ ดอกแตกก็แบบจั่งใดล่ะ แตกออกมาก็เป็นจั่งซี้ เป็นแฉกๆ ซื่อๆ นั่น เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง นี่ เพิ่นกำลังสิออกดอกอีกแล้ว แปลว่าจั่งใด นี่ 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 กำลังออกดอกออกนั่นอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง คือเพิ่นบอกให้ซื้อ 20 บ่ <laughs> มีโชคมีลาภ 20 บ่พ่อแม่พี่น้อง งวดนี้ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปี๋ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อค่ะ เป็นดอกเป็นดวงขึ้นอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ดอกต้นโกสนออกดอก พ่อแม่พี่น้อง ออกดอก โกสน โกสนออกดอกแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ดอกใหญ่ดอกโต โกสนออกดอก